บำรุงราษฎร์ เปิดตัว Radiology AI ปัญญาประดิษฐ์ทางรังสีวิทยา ผู้ช่วยรังสีแพทย์ในการวิเคราะห์ และระบุตำแหน่งภาวะความผิดปกติของปอด และมะเร็งเต้านม ปัจจุบันเรียกได้ว่ากระแสของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ถือเป็นเทคโนโลยีที่ผู้คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจและจับตามอง จนทุกวันนี้ เอ ไอ ได้เข้ามามีส่วนสำคัญในการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมหาศาล เพื่อช่วยพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ และเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ในหลากหลายด้านมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือด้านการแพทย์ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่า เอ ไอ ถือเป็นกลไกสำคัญในการยกระดับทางการแพทย์ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยในงานแถลงข่าว The Evolution of Medical Imaging Technology เภสัชกรหญิงอาทิรัตน์ จารุกิจพิพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์และทิศทางของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองเราให้ความสำคัญในด้านนวัตกรรมทางการแพทย์มาอย่างต่อเนื่อง และเราได้เปิดรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่เหมาะสมเข้ามาปรับใช้ในโรงพยาบาลเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยนะคะ
ค่ะในส่วนของแมมโมแกรมเนี่ย เอ ไอ ก็ได้เข้ามามีส่วนช่วยรังสีแพทย์ในการวินิจฉัยมะเร็งเต้านมเช่นกัน แต่เดิมเนี่ยรังสีแพทย์ก็จะมีการอ่านแปลผล แล้วก็วิเคราะห์โรคจากภาพถ่ายแมมโมแกรมอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อมีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาใช้ ก็จะเปรียบเสมือนว่าผู้ช่วยแพทย์มาช่วย โดย เอ ไอ เนี่ยก็จะวงความผิดปกติตรงตำแหน่งที่สงสัยมะเร็งเต้านมไว้นะคะ โดยแสดงความน่าจะเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์กำกับไว้ด้วย ซึ่งในส่วนนี้ก็จะช่วยทำให้รังสีแพทย์วินิจฉัยได้ละเอียดขึ้น ลดความผิดพลาดจาก human error ลงนะคะ รังสีแพทย์ก็จะนำผลวินิจฉัยของ เอ ไอ น่ะมาประกอบการตัดสินใจอีกครั้ง เป็นเสมือนการ double check อะค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยโรค แล้วก็ส่งผลทำให้ประสบความสำเร็จในการรักษาต่อไปค่ะ เอ ไอ เนี่ยเร็วมากค่ะ เร็วกว่าแพทย์ค่ะ โดยปกติเนี่ยรังสีแพทย์ใช้เวลาในการดูฟิล์มเต้านมเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แต่ เอ ไอ เนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ
ไม่ถึงนาที
ไม่ถึงนาทีค่ะ ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะ ให้คุณสุภาพสตรีที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ ควรมาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเป็นประจำทุกปี เพราะว่าหากเราตรวจรู้เร็ว ก็จะสามารถรักษาได้เร็ว จากสถิติผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม หากได้รับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่ระยะแรกนะคะ จะทำให้มีอัตราการรอดชีวิต ห้า ปีเหรอคะ สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่ถ้าหากวินิจฉัยได้ช้านะคะ ทำให้ได้รับการรักษาที่ช้าตามไปด้วยนะคะ อัตราการรอดชีวิต ห้า ปีจะลดลงเหลือ แปดสิบหก ลงมาจนถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามระยะของมะเร็งที่สูงขึ้นค่ะ
ครับในส่วนของ เอ ไอ นะครับกับการช่วยวินิจฉัยความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์ปอดนะครับคือต้องบอกว่า เอ ไอ นี้ช่วยได้มากเลยนะครับผมต้องขออธิบายแบบนี้นะครับการตรวจด้วยการเอ็กซเรย์ปอดนั้นนะครับทุกคนคงเคยมาทำการตรวจอยู่แล้วนะครับคือจัดว่าเป็นการตรวจที่เริ่มต้นนะครับในเบื้องต้นคือเป็นการตรวจอันดับแรกๆที่หาความผิดปกตินะครับก่อนที่จะนำไปสู่การตรวจในเชิงลึกโอกาสที่การตรวจเอ็กซเรย์ปอดแล้วจะไม่เห็นความผิดปกติเนี่ยโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เริ่มป่วยในระยะเริ่มต้นนะครับก็เป็นได้หรือว่าจากปัจจัยข้อจำกัดในเรื่องความสามารถของตามนุษย์นะครับในการที่จะมองหาความผิดปกติโดยเฉพาะความผิดปกติที่เล็กๆนะครับก็ย่อมดูได้ยากนะครับจึงเป็นการ ที่มาของการนำ เอ ไอ นะครับเข้ามาใช้เพื่อช่วยเหลือรังสีแพทย์นะครับโดยที่ว่าการที่ เอ ไอ นะครับพบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนั้นนะครับรังสีแพทย์เองจะเป็นคนตัดสินใจที่จะใช้ข้อมูลจาก เอ ไอ ที่ได้นะครับมาวินิจฉัยร่วมให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ซึ่ง เอ ไอ นะครับณปัจจุบันนี้ช่วยตรวจหาความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์ปอดนั้นในผ่านการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ นะครับมีทั้งหมด สิบ ภาวะความผิดปกตินะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับภาวะที่มีจุดหรือมีก้อนในปอดนะครับหรือภาวะปอดติดเชื้อซึ่งปอดถูกแทนที่ด้วยน้ำหรือหนองหรือเลือดนะครับหรือการพบพังผืดในปอดนะครับหรือการมีภาวะน้ำในช่องปอด หรือว่าภาวะเร่งด่วนฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นการมีลมรั่วอยู่ในปอดนะครับเป็นต้นซึ่ง เอ ไอ นะครับจะแสดงระดับความน่าจะเป็นของภาวะความผิดปกติว่าสูงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและ เอ ไอ เองนะครับยังสามารถแสดงความน่าจะเป็นของการเป็นโรควัณโรคปอดนะครับโดยให้สกอร์ ซึ่งจะเป็นวัณโรคในระยะแสดงอาการหรือเรียกว่า Active ที บี นะครับถ้าผู้ป่วยเป็นด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้นำ เอ ไอ เข้ามาใช้มาวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ของปอดนะครับมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน รายแล้วครับผม หลักๆเลยนะครับก็คือผู้ป่วยนะครับเวลามาทำเอ็กซเรย์ปอดผู้ป่วยถ้ามี เอ ไอ เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยผู้ป่วยก็จะได้รับประโยชน์ ในการในการพบความผิดปกติซึ่งอาจจะพบได้ตั้งแต่ในระยะแรกเริ่มนะครับอย่างเช่น การพบก้อนมะเร็งปอดนะครับที่ยังเป็นก้อนเล็กๆอยู่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ยากนะครับการวินิจฉัยได้ตั้งแต่ในระยะแรกเริ่มทำให้ผู้ป่วยสามารถมีอัตราการรักษาที่สำเร็จสูงขึ้นนะครับเพราะว่าจากงานวิจัยนะครับพบว่า โรคมะเร็งปอดนะครับหากได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่ในระยะแรกเริ่มนะครับจะทำให้มีอัตราการรอดชีวิตที่ ห้า ปี หรือที่เรียกว่า five year survival rate นะครับสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดหากวินิจฉัยช้านะครับโรคเป็นมากแล้วอัตราการรอดชีวิตที่ ห้า ปีนะครับจะเหลือเพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกทางนะครับ ก็ยังจะช่วยเรื่องการวินิจฉัยความผิดปกติในตำแหน่งที่ยากต่อการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็ในโรคบางโรค โดยเฉพาะโรคฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับ อย่างเช่นการมีลมรั่วในปอดนะครับ ซึ่งบางทีผู้ป่วยมายังไม่แสดงอาการหรืออาการเป็นน้อยนะครับ การที่สามารถ detect ได้ตั้งแต่ในระยะเนิ่นๆนะครับ ก็จะเพิ่ม โอกาสในการรักษาของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นครับผม